ห้าร้อยแม่สาวหน่อย เออต้มมีเข้าน่ะ
สามสิบห้าร้อยสามหมื่นห้า
ไอ้จู
ใส่ตัวใดสามหมื่นห้าฮะ ตัวใด
ผมเกี่ยวหยังล่ะ
นี่บ่สามหมื่นห้าวะไอ้
นั่นต้นน่ะอีโบดนั่น
อู้นี่ไกลกันบ่
สามพันหาซื่อๆเออ
หมื่นสามพันห้าตัวนี้
บ่ต้องไปเบิ่งยากกันจะเอาเงินใจ จูงไปแทนกับจูง นั่น มีเข้าน่ะ
โอ้ยคุณ
สามพันหาบ่เอาก็จะเอา
หมื่นสามพันห้าตัวบดนะ
สองหมื่นหกพันห้า
ห้อง
ห้อง
สั่นตัวอีเบอร์เขายาวกว่านี้อีก
สองหมื่นหกพันห้า
ไปรถแล้ว
มันก็บ่คือกันแล้วเนาะ
แม่ลูก
แม่ลูกสองหมื่นห้า แม่น
ตัวใด แม่นบ่ตัวโคตรไล่น่ะบ่ สองหมื่นห้าแต่แม่แม่นี่เลยตัวไหน
เป็นเรื่องจะมาเนี่ยหกเดือน
ไอ้หลายไปได้ไอ้
สองหมื่นหกพันห้า เดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันเด้อ คืออยู่คืออยู่
ก็สร้างให้สองหมื่น สองหมื่นเนาะนี่ก็หอดสองหมื่น
งามอยู่นี่เนาะสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นเท่าไหร่เฮ้ย
เงาเท่าไหร่
นี่แม่ลูกนี่ไหม
แม่ลูกสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้านี่ตัวนี้อีนี่เหรอ
สองหมื่นหกพันห้า
เนี่ย มากกว่าปาก
เอาไหมเบิ้ง
แม่ไหน
โอ้ปัญหาอะไรแม่เดียวน่ะ
แม่ลูกนี่สองหมื่นหกพันห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าอีนั่น
หมอนโจยแล้ว
หกพันห้า
เอามันคือแพงกว่ากันวะมันไง
จักแล้ว
กูกันครับกระตาม
โอ้ยเอากระสือต้นหน่อยเนาะมันได้สองตัวเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องเด้อ พ่อพ่ออยู่สองหางเลยสิแปดขา งัวแปดขาพี่น้องครับสองตัวแปดขา
สิบห้าบ่
สองหมื่นห้าแม่ลูกลูกแม่สองหมื่นห้า ตอนนั้นสองหมื่นหกพันห้า ต่างกันพันหนึ่งเด้อ เอา เมียสาว
ไว้สิเสียค่ารถอีกหรอก
อยากมาสวยในมือพี่น้องเพื่อเช้าติดธุระมือเช้า เออ มามาตอนนั้นแม่ลูกลูกแม่สองหมื่นห้าตัวนี้สองหมื่นหกพันห้าเออ มักชอบทั่วมาเอาใส่เบอร์มาเลย ใส่เบอร์มาก่อน
สี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
เก้าสองห้าหนึ่ง
เก้าสองห้าหนึ่งงามอยู่พี่น้องครับเก้าสองห้าหนึ่งได้ลงถ่ายเก้าสองห้าหนึ่ง งัวเลี้ยงครับ สวยๆครับแน่นๆหนาๆเลย สองหมื่นห้ากับสองหมื่นหกพันห้าต้นใหญ่ๆ นี่ตัวนี้ แถวเท่าไหร่ อุ้ยตัวนี้จำเลยวะ หนาปึ๊กแน่นปึ๊กเลยมึงแบบมึงขาเรา เนื้อหนังแน่นๆลางมีพี่น้องครับ มันตกเมื่อวานเบิดมือที่เดียววันมาเลยมือนี่ ห้องเท่าไหร่
กิ้งให้พ่อพ่อเลยพ่อกันหมด
ไปให้
สวยอยู่ งามงามงาม
นั่นรถก็สิขายมันเนาะ
เท่าไหร่ได้ตัวนี้
สองสี่
สองเก้าสี่โอ้งามอยู่เด้อ
ได้บ่
เม็ดสี่สิบไปปลาย
เอาแต่พอสิบอกเลย เท่าไหร่สิได้
เศร้าสี่ เศร้าสี่เศร้าสี่เป็นตอนอยู่
เอาดีบ้างเท่าไหร่
ตอนอยู่
ซื้อเท่าไรให้เท่านั้นบ้าชิบหายแล้วเจ้า เราเราใจฟ้าเห็น
ต่อกันไปต่อกันมาก็สิเถียงกันเว้ยในห้อยห้างเข้าไหม
สอง
แต่คนอื่นนั่นเขาบอกกิ้งเลยเขาบ่รู้เจ็ดพัน
เออ จักเดือนเหรอ
งามอยู่เด้อเศร้าสี่ตอน เศร้าสี่ต่ออยู่ แล้วหนาลึกๆพูด
เจ้ามาย่ำเลย เขาให้เขาตรวจ
เพิ่นต่อกันอยู่มื้อนี้งัวเลี้ยงหลายงัวหน่อยพี่น้องครับเพราะว่าฝนมันตกเมื่อวาน
เดี๋ยวหาพันหมื่นหา
เท่าไหร่ล่ะพ่อเอ้ยเท่าไหร่นี่
หมื่นหาราคาตรวจท้อง
ฮะมันมีมันม่านบ่
ครับ
ม่านบ่แม่ม่านบ่
แม่ว่า
เอองัวงานเด้อพี่น้องเด้อจักจักเดือนล่ะพ่อเอ้ย
สามเดือน
สามเดือนติดบดจัดๆเลยเนาะหมื่นห้างัวบดได้พี่น้องงามเลี้ยงลูกออกมาเนี่ยฟันธงเลยสีแดงเลยแหละ
สีแดง
สีแดงจัดเลยนะงัวบดมันออกลูกมามันสีแดงเลยพี่น้องครับ
เออแดงอยู่ครับ
มันสีทรงลูกดี
ว่าแพ้ว่าแดงดอก
ฮะ
ว่าแพ้ว่าแพ้สีแดง
อ่างัวบดตามตำรามันนะพอเนาะ ตำรามันจะบางสันไหนลูกมันจะออกแดงๆเนี่ยแต่ว่าเขาบอกมาว่าเนี่ยคุณน่ะขาบด
ลูกสองลูกสอง
หมื่นห้า มือลูกสองโตเขาสองบังเบิ่งง่ายต่อพี่น้องเนาะเบิ่งเขามันเห็นปะ นี่นี่เขามันเบิ่งง่ายพี่น้อง โอ้ยดีเลยสองบังเลยหนึ่งบังสองบังแม่นลูกสองโต หมื่นห้า เอาที่เราใช้เบอร์มา
ต่อได้แน่อยู่
เพื่อได้ขานกันใช้เบอร์มา
โอ้ยเฮ็ดจะได้เบอร์วัดนี่
บ้านใด
บ่ฮู้ฮอดเบอร์เจ้าของแม่
บ้านใดบ้านใด
โทรศัพท์ก็มีอยู่บ่ฮู้ฮอดเบอร์
ไปเอาบ้านไหนครับไปเอาไปเอา
อ๋อพออยู่บ้านที่หนา
ราศี พอยัง
ฮะ
บ้านอีนาอยู่ทางไหน
อีนานราศี มือหนาไปเอาครับ
บอกคนนี่ไม่เป็นคนบ้านอีนาดิ
ตอนนั้นงามเลยตอนนั้นเด้อ
บ่ฮู้ฮอดอันนี้ บ่ฮู้ฮอดเบอร์ดอก
ตัวนี้จะได้จะตองไปแล้วอยู่เลย ตอนแล้วเราว่าสองหมื่นสี่เนี่ย
ยัง
เขาให้เท่าไหร่ให้มาเท่าไหร่
พันหมอจะหก
ฮะ
หา
ฮะ
หกสิบห้า
โอ้
เอาเอาคนมันแล้วมั้ง
ตอนตอนเนาะตอนเนาะ เป็นตอนอยู่ เป็นตอนแล้วผมไปวนกันเลยพี่น้อง มีอย่างมาเถียงกันดนเลย คือเถียงกันดนเลย ได้ไปไหนเฮ้ย
มึงหกพันห้า
มันสูงตัวไหนวะ เดี๋ยววัดน้ำก่อนฮะ
ไอ้
จังหวะ
จังน้อยไปเลยว่า รอดจังน้อยแล้ววะ
เออเอา งามอยู่พี่น้องครับ มันม่านบ่เฮ้ย
บ่บ่ครับ
อ่านเป็นอ่านเป็นเหรียญหรือเป็นเหนือวะ
อ่านมั่วคุณนี่แหละครับ
งวขุนเนาะ
เออ
เอาเบอร์มากันเร็วใส่มาศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ ฮะ
หนึ่งห้าเจ็ด
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด
แม่นครับ
ไปอีก บอกว่าหมด
เจ็ดศูนย์หนึ่งสี่
เออ หมื่นกว่าบาทพี่น้องครับผมหมื่นเท่าไหร่ก็เฮ้ย
ก้อนครับ
หมื่นเท่าไหร่หมื่นเท่าไหร่
หมื่นสองพันห้าครับ
หมื่นหกพันห้า งัวเลี้ยงได้อพี่น้องงัวขุนงัวขุนอุ้ยบักนั่นซักงานเต็มโตเลยวะ ไป ย่างเข้ามาเบิ่งโอ้มื้อนี้งัวเลี้ยงหลายเว้ยพี่น้องงัวสาวน้อยหลายเลยมื้อนี้ ยาวเลย เอ้ยมื้อนี้งัวงัวเลี้ยงเขาหลายวะงัวงามเขาหลายมื้อนี้ครับ ตัวนี้ก็สิแม่ลูกลูกแม่ติ
น้ำไก่มันหน่อย
แม่ลูกลูกแม่ของไผวะนี่เฮ้ย ของไผพอ ไล่มาได้พอ คุ้มนี่ไหม มันแม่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 ลูกกันบ่ ฮะ
อันนี้เพิ่นเอาฝากไว้อยู่ดอก
ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่นี่
หมื่นสี่
หมื่นสี่ โอ้จำดีพี่น้อง หมื่นสี่โอ้เนื้อหนังดีแฮงเนาะ สวยเลยตัวนี้สูงเมตรสามสิบปลายกว่าตัวนี้ล่ะอีแม่นี่ล่ะ
ห้องหมื่นหนึ่งเดี๋ยวละ
<laughs> สมราคามันเนาะ หมื่นหนึ่งก็หมื่นสี่ เอา งัวเลี้ยงพี่น้องเด้อมาหาไปเลี้ยงไว้
สองหมื่นสี่
สองหมื่นนี่สองตัวนี่สองหมื่นสี่ สองตัวสองหมื่นสี่ เบิ่งเบิ่งตะผีก่อน โอ้ มาสวยมื้อนี้พี่น้องครับว่าได้สิบ่ได้มาไปธุระมื้อเช้าไปส่งปุ๋ยเพิ่นน่ะ <laughs> ลูกน้องบ่มา ไปส่งปุ๋ย เอาสองหมื่นสี่สองโตหมื่นสี่กับหมื่นหนึ่งใส่เบอร์มาไอ้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดศูนย์สอง
แปดเจ็ดศูนย์สอง
สี่ศูนย์เก้า
สี่ศูนย์เก้า
แม่นครับ
หมื่นสี่กับหมื่นหนึ่งนี่ไปเอายาวๆเลย ไม่อย่างนั้นคือพิจารณาต้นแต่หือห่วย
ราคาอยู่พันสองพัน
สีมันตกเลยเวลามันยังสวยมากราคามันขึ้นได้ขึ้นรถกระบาลได้นี่ตัวใดนี่
ดูครับเจ้าของเพิ่นครับ
โอ้โหอยู่ของตัวใดเลยหัวหน้าเอ้ย ฮะ
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้าสูงเมตรสามสิบไปปลายกว่าอยู่กับอยู่กับตัวเมื่อกี้พี่น้องข้างๆกันน่ะ ยังสิขายแพงกว่าตอนนั้น ตอนนั้นหมื่นสี่เลย
อยากกะ
โอ้โหต่อเนาะ
ตามมานี่ครับ
เออเขาต่อเขาต่อเฟือต่อ
ไปห้องไปห้องเป๊ะหลายเขาก็ต่อลง
เปะไรเขาต่อลงมาอีกเนาะ เอาเอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ โอ้ขามดีเนาะคอมดีเนาะคอมดี
เอาเพิ่นว่าเป็นตะเลียงอยู่
ก็ไปเลี้ยงอยู่ตัวนี้นาเดียว หนาหนาลึกๆหนาลึกๆหนาหนาลึกๆ เอารถออกแล้วพี่น้องครับมือหกพันหาเด้อพี่น้องครับมึงเอาอย่างไรครับมาเบิ่งเอาตอนเอานั่น
ซื้อในสมขายลูกเรา
เอา รถติดแล้วเว้ยเอางัวลงก่อน <laughs> เอาเบอร์มาให้หัวหน้าเบอร์มาใส่ผมโทรศัพท์ ศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์
เก้า
เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์
เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์
เก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หมื่นหกพันห้าตอนเราง่วนประมาณบ่ถึงปีหรอก เจ็ดแปดเดือนเนาะง่วนนี่แต่ว่าคอมันดีนะ เอาพี่น้องครับมึงกันเด้อ